ขอบุญและกุศลคุณงามความดีเหล่านี้ จงเป็นมหันตะเดชานุภาพ สนับสนุนและเกื้อกูลชีวิตความเป็นอยู่พุทธบริษัทสี่ อุบาสกอุบาสิกาผู้ดูแล จุนเจือและเกื้อกูลวัดป่ามงคลธรรมมาโดยตลอด ขอบุญที่พระอาจารย์และคณะลูกชีกระทำบำเพ็ญมา จงเป็นฤทธิ์เป็นเดชเหนือเหตุเหนือผลและเหนือคนธรรมดา ให้ท่านทั้งหลายพุทธบริษัทสี่จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วขอบุญนี้แลอำนวยอวยชัย ช่วยเหลือและเกื้อกูลบันดลบันดาลอภิบาลรักษาให้พ่อแม่พี่น้อง ญาติธรรมใกล้ไกล เจริญเจริญสมมักสมหมายดังใจปรารถนาทุกทิวาราตรีการด้วยเถิด
เป็นดังร่มโพธิ์ไทรศูนย์รวมใจ ชาวพุทธา แห่งเมืองสกลนครทิลาของปวงประชาศรัทธาธรรมรงพุทธสถานแห่งพุทธาทุกพระองค์จิตตั้งประสงค์ดำรงความดี
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีโดยวิริยาดำเนินถวายสู่ องค์ผู้เจริญแซ่สองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม